สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ วันนี้นะคะก็ มากลับจากทำงานนะคะ ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ ก็ เป็นเหนื่อยๆนะคะ ก็ยังรู้สึกปวดแขนอยู่นะคะ แล้วก็ปวดนิดๆนะคะ แต่ก็ดีขึ้นมากจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้เหมือนแทบร่างจะพังนะคะ ก็เลยไปทำงานนะคะวันนี้ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ คิวก็รุดเมื่อย ก็ อาการก็ดีขึ้นอยู่นะคะ แต่ยังแบบ เหนื่อยๆนะคะ เป็นแบบ เพลียๆพี่น้อง พอจะปวดก็ปวดจี๊ดๆ มันสิมักเป็นแบบนี้แหละ รอบก่อนก็เป็น อยากปวดมุมไหนก็ปวดจี๊ดๆนะคะ จอบยุงไหม เปิดประตู ตอนนี้ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ค่าแต่อัน ป่วยหลายลืมซื้อเลขซ้ำ ออกเต็มๆเลยนะคะ มอรถทั้งสองคันออกเต็มๆเลยนะคะ สะพอดอกไม้จังออกดอกขนาดนะพี่น้องนะ มอไซค์ก็ออก รถยนต์ก็ออก งวดที่แล้วซื้อนะคะ แต่ไม่ถูกเนื่องจากมันมาออกงวดนี้ งวดนี้ไม่ได้ซื้อออกเซ้ยเลยก็แล้ว เป็นตาหน่ายค่ะ ก็ยินดีกับหลายๆคนที่ถูกหวยนะคะ ก็มาถึงบ้านแล้วจะ ใช่ไหวอยู่บ่เนี่ย เป็นอะไรบุพี่น้อง เป็นเหมือนกระเพาะขึ้น อาการเหมือนคนป่วยมาก ป่วยอันนึงกับเศร้าอันนึง แต่ยังปวดแขนอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ไปทำงานได้อยู่นะ ก็ขับรถก็เข้าเกียร์ ข้างเดียวนะคะ เพราะมันเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ถ้าแบบเป็นเกียร์กระปุกนี่ก็คือแบบ ขับไม่ได้นะคะ ก็ พอมันอยากเจ็บมันก็จะเจ็บจี๊ดๆ มีแบบนี้นำพี่น้อง โอ้ย สิบ่พิการบ่ละแบบนี้ มาดูดอกไม้กันนะคะ มาเดินรับลมชมวิวกันหน่อย โอ้ย พี่น้องนี่มาดูดอกไม้ค่อย นี่ บานครบสี่ดอกแล้วนะคะวันนี้ ว้าว เห็นไหมสวยไหมคะ ว้าว วันหวยออก <laughs> ก็ออก ก็ออกรถทุกคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น รถยนต์ รถเดินออกข้างหลังนะ อ่า รถยนต์จะออกข้างหลัง อ่ รถมอเตอร์ไซค์ ก็ถ้าสลับกันซื้อก็ได้นะคะ นี่ นะคะ ออกเบิดเลย ทั้งสองอัน โอ้พี่น้อง สิได้นอนพักซะก่อน ไปเดินบ่คือจังเสียบเสีย สิบ่พิการจ้ะบ่ โอ้ยเจ็บไปหมด ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณที่ ส่งกำลังใจมาให้นะคะ ขอบคุณในความเป็นห่วงเนาะที่ คอมเมนต์เข้ามานะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้นะคะ ก็ วันนี้ก็ดีกว่าเมื่อวานนะคะ ถ้าอาการไม่ดีของวันนี้ก็คือ ถ้าไม่ไปโรงเรียนก็คือจะไปหาหมอนะคะ แต่ว่าก็สามารถเดินได้นะคะ แล้วก็ โอเคอยู่นะคะ แต่ก็ไม่เต็มร้อยนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของวันนี้นะคะ เมื่อวานหนัก เมื่อวานหนัก ยอมรับว่าเมื่อวานนี้คือหนักมากนะคะ ก็ เหตุผลที่มันดีขึ้นนะคะ มันก็น่าจะฤทธิ์วัคซีนหมดลง แล้วเมื่อคืนนะคะ กินไทลีนอลไปทุกคน <laughs> ตอนแรกกินแต่พาราคือมันไม่ขยับนะคะ ก็เลยกินไทลีนอลไปนะคะ ก็เลย ตื่นเช้ามาก็เลยรู้สึกแบบ โอเคขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะคะ เมื่อคืนก็ตื่นไปเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ค่อยปวดเท่าไหร่นะคะ ตื่นเช้ามาก็ดีขึ้น ก็เลยอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานนะคะวันนี้ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ บ๊ายบายค่ะ